ปัญหาตอนนี้คือเกษตรกรมีต้น แต่ไม่รู้จะทำยังไงให้มันเกิดแก่น เราเนี่ยมีวิธีการที่ทำให้มันเกิดแก่นไม้ แล้วเกิดมูลค่าเพิ่มจากตรงนั้น ถามว่าถ้าต้นนี้ไม่เกิดแก่น ไม่สามารถที่ทำให้มันเป็นแก่นได้ต้นนี้คือฟืนดีๆนี่เอง
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับ วันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็อยู่ที่สวนของคุณพี่อุดม เมื่อกี้ถ่ายเรื่องไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งตอนนี้เราอยู่คู่กับไอ้ต้นไม้กฤษณาซึ่งเป็นไม้ราคาแพงนะครับเขาเรียกว่า agarwood คือไม้หอมราคาแพงนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็คือไม้กฤษณานี่เองแล้วไม้กฤษณาเนี่ยที่คุณอุดมปลูกมาเนี่ยแล้วเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับทั้งสปป.ลาวด้วยเนี่ยปลูกมาหลายๆประเทศนะครับกัมพูชาก็ปลูกมาแล้วในปัญหาหลักก็คือทำยังไงไม่ให้มันเข้าแก่นนะมันเข้าแก่นยากนะครับแล้วเวลาเราใช้น้ำยาต่างๆสูตรที่เคยผ่านมาเนี่ย มันเข้าแก่นแค่นิดเดียวนะครับแต่ละต้นนี้เข้าแก่นสักประมาณคืบมือหนึ่งนี่ถือว่าใหญ่แล้วคุณอุดมครับแผลที่เราเห็นนี่คือแผลอะไรฮะ
ตอนแรกผมก็เอาตามภาษาผมที่ศึกษามานะครับเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันช้ำให้มันมีรูแล้วมันก็จะเป็นมีสารกฤษณาออกมาผมก็ทำตามง่ายๆของผมไม่มีน้ำยาไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่ผมจะปาดเป็นเปลือกออกครับเป็นเปลือกออกอย่างเงี้ยแล้วผมก็เอาออกเลยแล้วผมก็ขูดเนื้อเยื่อขูดเนื้อเยื่อเสร็จแล้วผมก็ เจาะด้วยสว่านที่ยาวลึกครับเกือบทะลุไปข้างหลังเลยครับจิ้มหลายรูครับเป็น 7-8 รูลงมาอย่างเงี้ยไล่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 อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันกลบเพราะมันนานแล้ว
ครับคุณอุดมครับอันนี้คือความจริงที่อยากเล่าให้เกษตรกรฟังนะครับว่ามันมีวิธีการของมันนะแต่ที่แน่ๆถ้าทำแบบนั้นนะครับต่อให้เจาะจนต้นตายก็ไม่เข้าแก่นเราติดตามเรื่องนี้นะครับเราศึกษาที่จริงก็นานพอสมควรแล้วนะฮะที่หงมู่ศึกษาเรื่องนี้แล้วตอนนี้มีข่าวดีสำหรับคุณอุดมนะมีข่าวดีก็คือมีนวัตกรรมจากจีนนะครับนวัตกรรมจากจีนเลยเขาศึกษามา20 กว่าปี แล้วบอกเลยว่าเข้าแก่นทั้งต้นจากตรงนี้ไปจนถึงยอดนู่นเลย และเข้าแก่นไปจนถึงรากถึงรากหมายถึงต้องขุดรากขายด้วยที่ผ่านมาไม่เคยมีนะครับนวัตกรรมแบบนี้บอกเลยว่าทั้งในประเทศจีนประเทศเวียดนามประเทศลาวกัมพูชาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาเขาเรียกว่าวิธีการก็คือทำให้มันเกิดความเครียดแล้วมันเข้าแก่นแต่บอกเลยว่าแก่นนะครับแต่ละจุดเนี่ยเข้าแก่นสักประมาณไม่เกินคืบมือหนึ่งนี่คือใหญ่แล้วนะแล้วระยองจันตาดถือว่าเป็นเมืองหลวงของไม้กฤษณาในประเทศไทยยังต้องมาดูงานที่เรามาดูงานที่สปป.ลาวนะครับเพราะว่าสำนักงานใหญ่ของเรานะครับโชว์รูมของเราอยู่ที่เวียงจันทร์สปป.ลาวแล้วตอนนี้นวัตกรรมตัวนั้นเข้ามาแล้วถึงทองดีก้าวหน้าการเกษตรแล้วก็หงมู่นะครับเป็นผู้จัดจำหน่ายเพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับทำด้วยกันเลยที่แน่ๆก็คือเราทดสอบเรียบร้อยแล้ว2 เดือนเนี่ยเข้าแก่นดำทั้งต้นเลยนะ
โอ้โห
2 เดือนผ่านไปเท่านั้นเองแล้วบอกเลยว่าแค่1 ปีครึ่งถึง2 ปีคุณอุดมจะมีเงินล้านแน่นอน1 ปีครึ่งถึง2 ปีเพราะว่า หลังจากที่เราลงน้ำยาไปนะครับลงน้ำยาก็ ประมาณปีครึ่งถึง2 ปีสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มันเข้าแก่นถึงรากและจากรากขึ้นไป ข้างบนเนี่ยนะจนถึง
จนถึงยอด
สุดเลยครับขออย่างเดียวว่าคุณมีความพร้อมในการใส่น้ำยายังไงและใส่น้ำยาให้ถูกต้อง แล้วใช้น้ำยาของตัวนี้เนี่ยเรารับประกันเลยเข้าแก่นแน่นอน 100% นะครับในเรื่องของการตลาดไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดอะไรครับในเรื่องของการตลาดเราติดต่อตลาดให้ด้วยนะฮะและที่แน่ๆก็คือการตลาดเนี่ยมันมีตลาดอยู่แล้วทุกคนเคยรู้นะครับว่าน้ำมันไม้กฤษณาหรือว่าแก่นไม้กฤษณามันมีตลาดอยู่แล้วมีคนรับซื้ออยู่แล้วตอนนี้นะครับ search ไปใน Google นะฮะค้นหาเข้าไปใน Facebook เนี่ยรับซื้อไม้กฤษณาเยอะมากครับคนซื้อเป็นพันๆเป็นหมื่นๆแต่ปัญหาก็คือมันไม่มีของที่จะขายปัญหาตอนนี้คือเกษตรกรมีต้นแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้มันเกิดแก่นแล้วตลาดมีตลาดอยู่แล้วแต่ไม่รู้จะเอาแก่นมาจากไหนเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางครับเราอยู่ตรงกลางก็คือหงมู่เนี่ยกับทองดีก้าวหน้าการเกษตรเราอยู่ตรงกลางตรงนี้เชื่อมระหว่างเกษตรกรกับตลาดตลาดต้องการแก่นไม้นะครับแล้วก็เกษตรกรก็ต้องการแก่นไม้เหมือนกันเราเนี่ยมีวิธีการที่ทำให้มันเกิดแก่นไม้แล้วเกิดมูลค่าเพิ่มจากตรงนั้น ถามว่าถ้าต้นนี้ไม่เกิดแก่นไม่สามารถที่ทำให้มันเป็นแก่นได้ต้นนี้คือฟืนดีๆนี่เอง
ใช่
ฟืนดีๆนี่เอง
ไม่มีประโยชน์เลย
มูลค่าเท่าไหร่ผมถามเลยนะครับอันนี้ถ้าตัดไปทำฟืนเนี่ย100 บาทเนี่ยเขาจะซื้อแต่ถ้า200 บาทถือว่าแพงถือว่าแพงนะทำฟืนนะแต่รู้ไหมว่าถ้าลงน้ำยาไม้กฤษณาผมบอกเลยนะครับที่เราไปดูงานที่สปป.ลาวนะครับที่โชว์รูมของเราเนี่ยต้นละ 600,000 บาทผมพาไปดูมาแล้วต้นขนาดนี้
ต้นเดียวต้นเดียวใช่ไหม
แค่นี้ 600,000 บาทใช่ครับอันนั้นส่งตลาดจีน
อืม
ส่งตลาดจีนแล้วไม่ใช่เรื่องเกินความจริงนะครับท่านผู้ชมลองดูมันเข้าแก่นตั้งแต่รากเนี่ยยาวขึ้นไป6 เมตร ยาวขึ้นไปถึง6 เมตร
อันนี้12 เมตรมั้ง
ตัวนี้ครับเป็นตัวที่สำคัญมากนะฮะใครที่ยังไม่มั่นใจในเรื่องนี้กดค้นหานะครับกดค้นหาคำว่าหงมู่ไทยแลนด์น้ำยาไม้กฤษณาสารกระตุ้นแก่นไม้กฤษณาก็ได้นะครับท่านค้นเข้าไปดูท่านเจอแน่นอน 100% นะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่แล้วมันเป็นข่าวดีสำหรับเกษตรกรเป็นเรื่องใหม่นะครับท่านอย่าเพิ่งเชื่อผมแล้วเวลาท่านจะทดสอบผมท้าพิสูจน์ให้ท่านทดสอบได้นะครับผมให้เวลา2 เดือน ท่านทดสอบดูนะครับลงถุง1 2 ถุง 3 ถุงก็แล้วแต่ถ้าไม่เข้าแก่นยินดีคืนเงินนะบอกเลยเข้าแก่นแน่นอน 100% แล้วที่แน่ๆนะครับเข้าแก่นทุกต้นท่านทำต้นไหนเข้าแก่นทุกต้นคือได้เงินแน่นอนทุกต้นไอ้เรื่องของตลาดไม่มีปัญหาแน่นอนแล้วเรื่องของคนที่จะทำส่งเสริมในเรื่องนี้นะครับ1หงมู่2ทองดีก้าวหน้าการเกษตรคราวนี้แนะนำนิดนึงนะครับนี่คือผู้นำของทองดีก้าวหน้าการเกษตรท่านอาจารย์อมรศรี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์อมรศรีครับ มีแผนเกี่ยวกับเรื่องน้ำยาไม้กฤษณายังไงครับของทองดี
คือตอนนี้เรารู้ว่าในประเทศไทยที่พี่น้องเราปลูกกฤษณาไปหลายปี10 20 30 ปีบางเจ้านะคะ ปัญหาคือเขาไม่มีแก่นแล้วก็มองหาอยู่ว่าทำอย่างไรถึงจะมีแก่นใช้กุศโลบายหลายรูปแบบเหมือนที่คุณอุดมพูดเมื่อกี้ค่ะแต่วันนี้ความโชคดีที่เราไปเห็นกับตาแล้วว่า อยู่ที่ประเทศลาวสปป.ลาวเนาะมันสามารถเข้าแก่นได้จริง แล้วก็มีการตลาด จริงตามที่เราได้รู้มา ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าพี่น้องคนที่มีกฤษณาอยู่ ท่านอย่าเพิ่งท้อ แล้วก็ติดต่อมาที่เรา เราสามารถที่จะลงพื้นที่แล้วไปให้คำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านเกิดความมั่นใจ การันตีว่าถ้าใช้น้ำยาทองดีหรือน้ำยาหงมู่ น้ำยากฤษณานี้ การันตีว่าเข้าแก่นทุกต้น และไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาดอย่างที่ว่าค่ะ ดังนั้นฝากเป็นมุมคิดมุมมอง วันนี้ถ้าคุณอุดมใส่น้ำยาลงไประยะเวลาแค่2 ปีสามารถสร้างมูลค่า เอาต้นละแสนพอไหม ต้นนี้ แบ่งออกเป็น3ต้นก็300,000พอใจไหม พอใจไหมเนี่ย
ก็พอใจครับผม
เพราะว่าอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ย
ก็ผมก็ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยครับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิอยู่ที่ประเทศลาวเนี่ยต้นเนี้ยไซส์เนี่ยขนาดเนี้ยค่ะ600,000 แต่ในข้อเท็จจริงมันเวลาเราซื้อขายจริงๆมันไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้
เอาแค่ว่าถ้าเห็นเงินต้นละแสน happy ไหมคะ
happy ครับ
ดังนั้นฝากค่ะ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเครื่องมือผลลัพธ์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ เกษตรกรมีสิทธิ์รวยได้ เกษตรกรมีสิทธิ์เกษียณได้ เกษตรกรสามารถไปเที่ยวทั่วโลกได้ เกษตรกรสามารถรวยได้ทั้งหญิงและชายนะคะ ฝากเป็นมุมคิดมุมมองแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณอุดมครับได้ยินอย่างนี้แล้วมีความหวังขึ้นมาไหมฮะ
มีครับผมจริงๆผมก็หวังตั้งก่อนหน้านี้แล้ว ผมก็ไม่สะดุ้งกับความหวังนี้หรอกแต่ว่าผมหวังจาก ไอ้ฮวงหัวลี่หรือพยุงมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่อันนี้เพิ่งได้เนื้อหามาใหม่เ
อันนี้2 ปี
ครับ
กี่ยวกับ
กฤษณา
น้ำยา
ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดแก่นขึ้นมาอันนี้เพิ่งได้ยินมาไม่นานมานี้เองแต่ความหวังแรกๆเลยนี่ก็คือฮวงหัวลี่นั้นแน่นอน
ค่ะ
ตัวนั้นรางวัลที่1ครับ
ที่ ใช่
ตัวนี้รางวัลที่ 2
แต่ตัวนี้เป็นผลพลอยเฉยๆครับเป็นผลมาทางหลังและผมปลูกก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับก็ปล่อยมันอย่างนี้แหละก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยมันก็โตของมันไปโตของมันไปเนี่ยครับโตจนมันลูกสาวบอกว่าพ่ออันนี้หนูเอาแค่คนเดียวนะเขาบอก
ได้
ไอ้ต้นเล็กๆพ่อเอาเขาบอกเขาจะเอาคนเดียวเขาว่างั้นแต่ผมก็บอกว่าโอ้ยหนูจะเอายังไงก็ของหนูอยู่ดีแหละของคนลูกคนเดียวเนาะ
อืม
ทุกอย่างก็เป็นของหนูหมดแหละลูก
ครับสุดท้ายนะครับสุดท้ายแล้วฟังมาจากทุกอย่างแล้วนะครับหงมู่นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเราไม่เคยทอดทิ้งนะครับสิ่งที่เราพูดทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ย3 ปี 4 ปีที่ผ่านมากลับไปดูนะครับพูดคำไหนคำนั้นนะฮะแล้วเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่เราตามมาดูจริงๆแล้วก็ส่วนของไม้กฤษณาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นประโยชน์ให้เกษตรกรตัวไหนก็แล้วแต่ที่มันจะสร้างเงินล้านให้เกษตรกรเนี่ยเกษตรกรมีสิทธิ์ที่จะถือเงินล้านมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในเมื่อนักธุรกิจไม่ถือเงินล้านได้เพราะเขาเล่นของแพงเขาเล่นกับเงินจากนี้ต่อไปเกษตรกรก็เล่นกับเงินเล่นกับของแพงเช่นเดียวกันนะฮะเกษตรกรเป็นนักลงทุนได้นะครับเป็นนักลงทุนได้คุณต้องลงให้ถูกตัวนะครับคุณต้องรู้คุณต้องมีพี่เลี้ยงที่สำคัญถ้าไม่รู้จริงอย่าทำนะฮะแต่ถ้าท่านรู้จริงแล้วอย่ารอนะครับอย่ารอทำไปเลย คุณช้าไป1เดือนคุณเสียเวลาเสียโอกาสไป1เดือนคุณรู้ไหมว่าเดือนหนึ่งสามารถทำเงินได้ไม่รู้กี่ล้านสำหรับนักธุรกิจ
ใช่ครับ
แต่สำหรับเราก็แล้วแต่เราจะเป็นธุรกิจการเกษตรนะครับรู้ไหมว่าเดือนหนึ่งเงินเสียเงินผ่านไปเนี่ยหลายหมื่นบาทที่คุณเสียเวลาทิ้งนะฮะเพราะฉะนั้น1เดือนผ่านไปท่านอย่าปล่อยเวลาให้มันเสียไปกับเรื่องที่ไร้ประโยชน์บางทีนะครับคนบางคนเนี่ยขยันให้ตาย ก็ไม่รวย ขยันไม่ถูกที่10ปีก็ไม่รวยอันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ขยันไม่ถูกที่ทำนามา10ปีเก็บเงินล้านหนึ่งยังไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ เออ
ถามว่าตากแดดไหมตากแดดเหนื่อยมากนะครับทำงานเหนื่อยมากทุกอย่างบางทีน้ำท่วมมั่งไม่ได้ศรีสะเกษน้ำท่วมไม่ใช่นะครับปีนี้
ท่วมครับท่วมครับ
ท่วมหมดเลยนะครับไอคนที่เมื่อวานนี้ผมไปนั่งทานข้าวนะครับเจ้าของนา ทำนา20ไร่ไม่ได้ข้าวเลยแม้แต่ถังเดียวปีนี้ต้องซื้อข้าวกินเพราะฉะนั้นเงินที่ลงทุนไปกู้ธกส.ไปนี่คือจบหมดเลย จบทั้งหมดเลยคุณพักหนี้ปีนี้ปีหน้าก็ต้องเก็บใหม่อยู่ดีเพราะฉะนั้น เราไม่มีเวลาแล้วครับท่านอย่าวนอยู่กับความหวังเดิมๆที่มันไม่มีความหวังเอาจริงๆแล้วนะครับสำหรับพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันมีแต่ทรงกับซุดที่ผ่านมาในประเทศไทยถ้ามันรวยจริงมันดีจริงป่านนี้เขารวยกันไปนานแล้ว แต่ตัวนี้คือของใหม่ทั้งหมดไม้ฮวงหัวลี่ คือไม้พยุงนะครับไหหลำแล้วก็ไม้พยุงเวียดนามซึ่งเป็นไม้พยุงใครก็รู้ว่ามันแพง แต่มันไม่สามารถทำเป็นเงินได้เพราะมันผิดกฎหมายไอ้ตัวนี้คือพยุงถูกกฎหมายนะครับแล้วมันปลูกได้จริงเข้าแก่นขายได้10ปีขายได้อันนั้นตัวหนึ่งละตัวนั้นคือรางวัลที่1พูดง่ายๆรางวัลที่1ที่ถูกโดยซื้อยังไงก็ถูกนะฮะ <laughs> แต่ตัวนี้รางวัลที่2นะครับก็คือใครที่ปลูกไม้กฤษณาไปแล้วทำยังไงก็ไม่เป็นเงิน แต่เราพอเราโชคดีที่เราไปเจอแล้วเราไปเจอเนี่ยสิ่งที่หงมู่นะครับมีมุมมองเนี่ยมีวิสัยทัศน์นะครับสำหรับหงมู่ก็คือว่าเราไม่ใช้โอกาสเปลืองเวลาเราไปเจอโอกาสดีๆเราไปเห็นในต่างประเทศนะครับคือเราไม่เอาโอกาสในประเทศไทยมันแทบจะไม่มีพยุงไหหลำพยุงเวียดนามมาจากต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับ
กฤษณาก็มาจากต่างประเทศเหมือนกันประเทศจีนเขาทำมานมนานแล้วนะครับวิธีการนี้แต่เราวิธีการที่ถูกต้องทำยังไงให้มันเข้าแก่นอย่างรวดเร็วและชัวร์นะฮะ เราก็นำตัวนั้นมาสู่เกษตรกรไทยตอนนี้มาแล้วดีใจนะครับค้นหาคำว่าทองดีก้าวหน้าการเกษตรก็ได้ค้นหาคำว่าน้ำยาไม้กฤษณาสารกระตุ้นแก่นไม้กฤษณาของหงโม่ก็ได้เจอแน่นอน 100% เราเป็นพี่น้องกันนะครับถ้าตรงไหนจะดีกับเกษตรกรเราจะทำช่วยกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เยี่ยมไม่กินหรู ไม่อยู่แพงแบ่งปันอย่างเป็นธรรมคนไหนเจอเราคนนั้นโชคดี
เย้